เอ
พี่มันนั่งใส่หัวทำไมวะ วิช ไป เอางี้เอางี้เลือกนี้ใครใครคุมซ้ายคุมขวา
ไปเลยเดี๋ยวผมเป็นมอเตอร์ให้
ไป
ไป
<laughs> ตีขาไปน้องตีขาไปตีขาไปตีขาไป ตีขาไป พายเรือพี่พายเรือ มันมันช่วยปะ
ไปนู่นเลยไหม
เออไปนู่นเลยก็ได้ไปไปไปสปีดโบ๊ทเลยพี่ไป เนี่ยเราไปถึงสปีดโบ๊ทเลยก็ได้นะพี่
เออเออ
เดี๋ยวผมเป็นตัวแบบว่าตัวแรงดัน อื้อ
เฮ้ยนี่มันเด็กเด็กหัวเรือนี่หว่า
เอาแน่นอนเด็กหัวเรือ
ต้องเต้นด้วยเต้น
ได้ เอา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 
เอาเงี้ย
อย่าเพิ่งทำอะไรกัน
เฮ้ย
ช่วยกันดันเรือ
พลังแรงไฟ
ช่วยยกเรือออกมา
พลังแรงไฟ
พลังควาย สามตัว มันมีคนจับมอเตอร์เรือใคร พี่มันโดนน้ำได้มันไปเลยนะพี่
แต่ใคร
พี่
เดี๋ยววนกลับมารับเดี๋ยววนกลับมารับ
โห พี่พูดเหมือนมันบังคับง่ายเนาะ ผมเคยพาทุกคนลงเหวมาแล้วพี่
หนักไปด้วงอ่ะ
เซลใช้พลังควายดิเซล
ก็ช่วยอยู่ก็ช่วยอยู่
ช่วยอะไรเป็นภาระ
ช่วยดัน
มันจะลงน้ำแล้วมันจะลงน้ำแล้ว มันลงน้ำแล้วเซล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 มันจะไปแล้วเซล เซลพี่ด้วงพี่ปล่อยก่อนพี่
มันมันมัน <chuckles> ปล่อยไม่ได้มันจะตก
พี่ ผมจับพี่ไปแล้วพี่ปล่อยพี่ปล่อยผมจับพี่ไปแล้ว
ดึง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 
จับพี่ไปแล้ว พี่พี่ก็ช่วยจับพี่พี่ก็จับเรือจับอะไรหน่อยก็ได้พี่เออ
<chuckles>
ไอเซลขึ้นมายัง
จะอยู่ไหนอะ
เซลขึ้นมา
มาดิเกาะเรือเกาะเรือไม่ต้องขึ้นมาหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ควบคุมเรือให้ โอ้ยพี่ดวงเขาคุมเรือเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่มันกลับไปขึ้นฝั่งพี่
เฮ้ย
พี่พี่มันกลับไปขึ้นฝั่ง
ฝั่งนี้ไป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 ฝั่งนี้
เออเออเออฝั่งนี้ฝั่งนี้เออติดเหมือนเดิมอะ เซล ช่วยกัน อึอึ อึ เรา
เดี๋ยวเซลเกาะไว้เกาะไว้
มาละ มาเลยพี่ let's go
ไปไหนอะ
ตรงไปเลย
ไปหาเรือใหญ่อะ
เราจะไปเรือใหญ่กะเราตรงไปนู่นเลยไหม
เฮ้ย
อะ มันจะอยู่ตรงนั้นจริงเหรอ
ไปก่อน
เยอะ อ่ะโอเค พี่พี่ซ้าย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 
เฮ้ยพี่พี่ พี่
ไปผมให้พี่อ่ะไปเลี้ยวซ้ายคือพี่ต้องหักขวาพี่
อ้าวก็เลี้ยวซ้ายไงเลี้ยวซ้ายหน้าเรือ
เอ้ย เออเทียดิฟเป็นโตเกียวดิฟเลยเอา ตุงตุงตุงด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 ุง พี่เราจะไปหาสมบัติกันพี่
เนี่ยตรงไหน
ตรงนู้นอ่ะ มันยังไม่ถึงเลย ไอ้เชี่ยเรือดับหรือไงล่ะ ผมจะเป็นเจ้าของเรือที่นี่เองอ่ะจริงๆแล้วอ่ะผมซื้อไว้
เฮ้ยซื้อเรือเหรอ
ซื้อใช่ซื้อเรือพี่ คิดไม่ทัน
ใช่ไหมในคอนเทนเนอร์เนี่ยมียา ซื้อไว้
อะ พี่อยากรู้ว่าผมซื้ออะไรแล้วความรวยผมอะ เนี่ยผมผม
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเฮ้ย
อะ
พี่ดวง
อะฮะเบรกอยู่เบรกอยู่ <laughs> เบรกไงวะเบรกเบรก
พี่ดวง
เบรก
ไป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 เลยไปเลยไปเลย
เอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอเค
เฮ้ย เรามาโจรสลัดตอนเราขึ้นไปป่วน
เวลาสี่เนี่ย
ดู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  อีอี ลงไป ข้าคือแจ็คสเปโร่
อุ้ย
เป็นแจ็คกะโรด
ดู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  ดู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 
อ๋อ <laughs> คือ ต้องกางแขนต้องกางแขนต้องกางแขน ต้องกางแขน
ยินยิน เฮ้ย
อ๋อ <laughs> เอ้ย
โดนโดนลงไปก่อนเลยวะ
อ้าว
เฮ้ยใครขับเรือวะ
แล้วใครขับเรือ พี่ขับเรือไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อ้าว อ้าวเหรอ พี่เห็นเองจะขับไงพี่ก็เลยปล่อยให้เองขับ
เร็ว
จมน้ำสิบ
นี่มาขับเรือ
สิบครั้ง
ไม่เอาไม่ขับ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 อ้าว
ไม่ถนัดเลยเว้ยเดี๋ยวไปก่อน
พี่ดวง
อ่า
อ้าว
นี่เรือก็เป็นของข้าแล้ว
เรามีทาง เรามีทางเดียวที่เราจะตามเรือลำนั้นได้ทันอ่ะ
ฮะ
อ้าว
ว้า
พี่รอผมก่อนพี่พี่
เรือเป็นของข้า
พี่ชิบหาย
มันไหล
แล้ว
แล้วความหวังอยู่ที่พี่แล้วล่ะ
ไปเองอะ มันไหลไปมันไหลไปเองอ่ะ
พี่
น้อง
พี่
น้องน้องมาเร็วน้องมาเร็วน้อง
เฮ้ยเฮ้ย แขนผมเออ
เออ
พี่ขึ้นมาพี่อ้าว
ขึ้นไปนะ
เรือเป็นของข้าแล้ว
เราจะจมน้ำเราจะจมน้ำ
พี่จมไปเลยพี่พี่จมไปเลยแต่ผมวนมารับวนมารับ จมเลยพี่จมเลยจมเลย ผมไปแล้วพี่ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาอ้าว พี่เร็วขึ้นมาเร็วพี่ เรือนั้นมันจะหนีเราแล้วเราต้องรีบตามไป
ไป
มันไม่ได้หนีเราหรอกพี่
ขึ้นไป
บุก บุกโจมตี อ้าว เกาะติดกระจก มึงโจมตี
ไป
ไอ้โจรขโมยเรือ แกอยู่ไหน
อืม
แกไม่รอดแน่โจรขโมยเรือ แกหนีไปไหน อี แกหนีไปไหน เอาไม่ปล่อยแกไปแน่ งา งา แกหนีไม่รอดแล้ว
เฮ้ย
แกหนีไม่รอดแล้วเอ้า
อ้าว
<chuckles>
เหี้ยมือไม้อ่อนนิดหน่อย
เฮ้ย
เอ้า โดนดูดเหรอ
<chuckles> เฮ้ยพลังแรงกวาย
โอ้โหจะเอาอีกเหรอ พี่ว่าเราผ่านๆไปเลยดีกว่าไหมตรงเนี้ย
เฮ้ยจับมือผม ปล่อย
ปล่อยดิ
ปล่อยดิปล่อยผม ปล่อยดิ
อยู่ไหนเนี่ย
ปล่อย
เขาจับมือถือแขนอะไรตรงนี้ไปจับไปคนละโซ่เดี๋ยวพาไปส่งถึงที่ อะไรเนี่ย โซ่ไม่ใช่หัวโซ่โซ่เออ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  ไอ้เหี้ยคอจะเคล็ดหมดแล้วอ้าวจับมือกันเฉยเลย
เฮ้ย ปล่อย
จับมือกันเฉยเลย อุ้ยเต้นรำกันเฉยเลยกอดกันเฉยเลยเอา เอาเอาเอาเต้นรำกันใหญ่เลยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่เกี่ยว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  กูไม่เกี่ยว โอ้ เฮ้ย เหี้ยปล่อยกู กูจะไม่มีอนาคตที่ดีขึ้น ไปไปเถอะไอ้สัตว์มันจะไม่ผ่าน ไอ้เฟล
ไปไม่ได้
บอกนักบินอวกาศ
เออ <chuckles>
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเดินไปแล้ว
ไปเลย
พี่เกี่ยวเลยพี่ไปจับเลยสักเส้นหนึ่ง
ไปด้วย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 
พี่พี่ไปจับสักอันหนึ่ง ไม่แม่นด้วยพี่กู
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปด้วยไปด้วย
ดึงดึงเข้ามาให้ดึงเข้ามาให้ดึงเข้ามาให้ สุดแล้วพี่มันดึงสุดแล้วอะ ดึงไว้ดิอ่าฮะ อันตั้งมีตั้งหลายอันนี่ไปอยู่อันเดียวกัน
เฮ้ย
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 ไอ้โซ่ข้างนั้นมันไม่แข็งแรง
เฮ้ย เฮ้ย
ไป ยกขึ้น
ไปไปไป
ยกอยู่ยกอยู่ยกอยู่
ยกขึ้น
ยกอยู่ เฮ้ยถ้าเราไปสุดข้าง
ทำไมอันนี้มันไม่ขึ้น <chuckles>
เออ
checkpoint ให้เลยพี่ ผมทะลุมา จากควอนตัม
เฮ้ย
เอาเอาเอา <chuckles> อะไรอ่ะ
<laughs> ทำอะไรกันอะ
ไปตายตายเซลเซลตายเซลตาย
ไปไหน เฮ้ยหายใจก่อน เอาหายใจไม่ทัน
เออ ตายตายไป <chuckles> เฮ้ย
<chuckles> เฮ้ย
เอาเฮ้ย
ฮ่าฮ่า <chuckles>
เฮ้ยแล้วไม่ถึงอะอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันถึงอ่ะ
เฮ้ยอยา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 เอาเลยพี่ด้วงอ่ะพี่ด้วงอ่ะเอาพี่ด้วงกลับมาก่อน
<chuckles> เดินอยู่นู่น
อ้าว พี่อยู่นู้นได้ไงอ่ะ
เราไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับ
นี่
เดี๋ยวไปรับพี่เดี๋ยวแวะรับพี่รอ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 กำลังไปกำลังไป กำลังไปพี่กำลังไป
ทนไว้พี่ทนไว้
ทำไมพี่พี่ชูคอขึ้นมาชูหัวขึ้นมาชูหัวขึ้นมา เซลเซลจับพี่ไว้จับพี่ไว้ จับพี่ด้วงก่อนถึงปะจับพี่จับตูดเขาได้แล้วพี่จับไม่ได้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  กระแทกเข้าไปกระแทกเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป พี่ด้วง พี่ด้วง
ไปบอก
ได้แล้ว
ไปไปละ
จับแล้ว พี่ด้วงปีนมาพี่
ไป
อ่าไป
ไปไงอ่ะ
อ่ะยิงนะพี่ เราก็ต้องลงน้ำอยู่ดีอะ แต่ว่าต้องรีบขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงไหน
นี่ไงพี่พี่ก็ ดำลงมาแล้วก็วิ่งขวามา
เฮ้ย
กระเช้าลงมา รอพี่ด้วงรอพี่ด้วงรอพี่ด้วง เซลเซลเซลอ้าว เห็นแล้วแวบๆสมมติถ้าเซลจับกระเช้ากับจับไอ้คานไว้อะกระเช้ามันจะไปปะ
ลองดูดิ
ต้องลอง
อยากรู้ความแข็งแรงไงเองแข็งแรงพอหรือเปล่า
เอ้ย
ไปเดอะแบนไง
ตอนอเมริกาเนี่ย
เออกับไอ้สไปเดอร์แมนผมเอาไปแล้วไงพี่ให้เซลเป็นกัปตันอเมริกา เฮ้ย
อืม
เชี่ย ขี้แตกปะน่ะ เกงสีขาวด้วยนะ
ปักเป้าขาดอีกแล้ว
เออระวังเป้าขาดดิ
เฮ้ย
ระวังตูดขาดด้วย
เอาเฮ้ย
อ้าวพี่ดวงหายกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
มีใครจะไป
ก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้
กลับมาก่อน มุดกลับเข้ารูมาก่อนรอพี่ดวงมา
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไรเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
หลังหักไอ้เหี้ยหลังหัก
เฮ้ย
หลังหัก พี่มันหลังหัก
เออ
มึงจับพี่ดวงเข้ามาก่อนมึงไปเอาพี่ดวงเข้ามา
อ๋อ
ให้พี่ดวงเกาะไปงั้นแหละกูไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยพี่ดวง
เอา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  ทำอะไรอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
จับมือไว้จับมือไว้ จับมือไว้ ติดเสาว่ะติดเสาว่ะ เออ เออ อ่า โถ่เว้ย สามสหายเราน่ะ เก่งอยู่ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหัวกู เออเออเออ เออเออเออ อืมไอ้เหี้ยภาพที่คุ้นเคย เอออ่ะ พี่หัวมันน่าโยกตรงไหนวะพี่บอกผมมาดิ มันแค่ใส่หมวกหัวดำๆอ่ะ
This
พี่เฮ้ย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 อ่ะ
is Sparta
ชิบหายแล้วเซลช่วยด้วย
หือ
ไอ้เซลช่วยด้วย มึงมาดูตรงนี้ก่อน เล่นอะไรก็ไม่รู้มันอยู่ดีๆอินสปาร์ตาเอ้า
<laughs>
เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่
อ่า
เฮ้ยใครเอากลับไปอ่ะเอามาก่อน เอามาก่อนพี่เอากลับมาก่อน พี่ กลับไปนะเซล พี่รู้ว่าเองจะเป็นกัปตันอเมริกา
ไม่ไม่ไม่ไปนู่น
พี่ดูความแข็งแรงของไอเซลนะเว้ยพี่เห็นพี่เห็นไอ้นี่ปะเขื่อนนี่ปะเขื่อนที่มันปิดอยู่อะ
อ่าอ่า
พี่ดูความแข็งแรงไอเซลนะเว้ย พี่ดูไว้เด็ก
อ๋อมันจะอ๋อมันจะดึงอ๋อ
พี่ดูความแข็งแรงมัน
ไม่ไม่เอออ๋อ อ๋อ
เออเฮียโคตรแข็งแรงอ่ะ จริงๆเราต้องเอาเรือไส้กรอกกันนะแต่เราเล่นสไลเดอร์ไปเลยดีกว่าสนุกกว่า ไป
ไม่
วิ่ง แต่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  แต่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  กดไวดูดิโคตรเร็วเลยอ่ะ โอ้ยแต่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 
ไอเซลมันกิ้งหรือมันอะไร
ไหลพี่มันไหลมันไหล
เอ๊ะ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 จมน้ำ
โอ้ยเราจะถึงจุดหมายของเราแล้ว เย้ อ้าว ทำไมมันไม่หมุนนะ
หนัก หนัก อ้าว ไงต่อ ไปไหนอะ อ้าว
อ้าว
น้ำต้องอยู่ด้านล่างแน่นอน
อ้าว
อยู่ไหนอยู่ไหนกันวะ
หนักเหรอ อยู่ข้างหลังเซลล์แผ่นหนึ่ง เปล่าวะเซลล์อยู่ไหนนะ
ลงลงมาดูลงมาดูลงมาดู
เซลล์หาย ไม่รู้อะ
ไอเซลมันหยุดไว้เนี่ย
ความแข็งแรง
อ๋อ
มึงมาก่อน
ว่า
ไม่งั้นกูจะไปแล้วนะ นี่ไม่รอแล้วนะ
อ้าว
โอ้ย เนี่ยกระโดดรออุ้ย
อึ๊บ
โช โอ้ยแทมโบริน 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 โอ้ย คนอื่นเขาไปไงไม่รู้ แต่กูจะไปอย่างเงี้ย เอ้าใครปิดสวิตช์วะ เฮ้ย
<laughs>
เปิดสวิตช์นะ พี่ด้วงขึ้นไปยัง ตรง
ขึ้นไปแล้ว
เต้นโยกอย่างเงี้ย มึงมาเต้นน้ำเหี้ยเลยตรงนี้ เย้ย เอวผิวเลยอ่ะ
หายแล้วขึ้นตรงไหนวะ
เซลล์ไม่เปิดไว้อะไอ้เหี้ยเดี๋ยวล่วงกันมาหมดนี่ชิบหายโกรธนะเว้ยไม่มีใครเปิดอะ
ว่า
ไอ้เวนเอ้ย มึงกลับไปเปิดเดี๋ยวนี้เลย พี่ดวงไต่ขอบเหล็กไว้พี่ แล้วพี่ก็กระโดดให้ตรง
ไปไม่ได้
ขวา ทางอีกทางไอ้สัตว์อีกข้างนึง
อะ อ่ะโอเค
หมายถึงให้มึงไปอีกทางนึง
อ่ะไปทาง
ไปเออไปอีกทาง
โอเค
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงอีกทางของสวิตช์อะสวิตช์อีกทางนึง
อ๋อโอเค
เออ ไม่ใช่อีกทางนึง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
อืม
อันนี้นะ มึงจับสวิตช์ไว้อ่ะ
โอเค อ่ะ
จับจับจับไว้ก่อนอ่ะแล้วมึงเดินหน้า
เนี่ย
ไม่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 
เออเออ
อ่าไม่ไม่ไม่หันหันหน้าหาสวิตช์มองมองสวิตช์มองสวิตช์มองสวิตช์ อ่า
อืม
มองอ่ามือจับสวิตช์ อ่าแล้วก็ขวาเอียงขวามาเอียงขวามา
อึ๊บ อ่ะอ่ะ
เออแค่นั้นนี่ เอาดึงหาบ
อ่ะ
งามึง กลับไปเปิดเดี๋ยวนี้เลยเอ้ย รอพี่ด้วงอ่ะ
ไปดึงกูก่อนเซล
อ่ะ
ไหนไหนวะ
อ๋อ ขึ้นมาขึ้นมา
ไป
ไปเดี๋ยวไป
ไปไหนไปไหนไปไหน
อ่ะไปนู่นแหละ เลย
ริ้วแอะ เปิดเลยน้อง อยู่ๆไปยืนเต้นนะพี่ดูมัน
ไหน <laughs>
ไอ้เหี้ย
เออได้ยังไงวะ
ก็ชูแขนสองข้างพี่แล้วก็นี่พี่ดูผม เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ใครตดอ่ะ
นี่ไงตัวเนี้ย
อ๋อไอ้ตัวนี้ตดอ่ะ พี่พี่ดูใต้หางไปดีมันมีรูนะพี่ มีรูนะ
อย่าไปดมดิ
เฮ้ยไม่ได้ดม ไปละไม่รอละเฮ้ย
เฮ้ย
เชียเอ๋ยแอะ เอาละครับก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้ว
ปิดคลิปปิดคลิป
เย
เอ
้ นะครับอ่ะ เฮ้ยยังไม่เล่นเอ้ย มันตีดิสซนว่ะ อือ
เฮ้ยอันนี้ต้องรอพี่โจพี่โจ
เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Hippoo Gaming ด้วยนะครับวันนี้เราสามคนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันเด้อ
อ่าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย อ่ะไอ้นี่ไม่ไม่ทักทายกับมึงอ่ะ
อ๋อ
ต่อยท้องไม่เออ
เออวันดีเว้ยเว้ย
เออ
ไปเว้ยไป
เออเออเออดมดมนะดม
อื้อซูเพก
นี่กดนับนับพี่ด้วงนับ หนึ่ง หนึ่งสองสามน็อกเอาท์เย้
ชูมือชูมือชูมือ
เย้
เอ้ย